สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจก็พาทุกคนมาทานอาหารกันที่ร้าน ย่างเนยสาขาสะพานพุทธกันนั่นเองค่ะ เมื่อมาถึงร้านนะคะ จะพบกับบรรยากาศร้านย่างเนยที่มองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา เวลาเรานั่งทานไปดูพระอาทิตย์ตกไปเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกมากๆเลยค่ะ สำหรับทางส่วนของอาหารนะคะ นั้นถือว่าสดแล้วก็สะอาดมาก มีทั้งหมู หมึก กุ้ง ปลา ผักต่างๆ มีอาหารให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะ น้ำจิ้มก็อร่อยมากๆเลยนะ เจนยกนิ้วให้เลย ราคานะคะอยู่ที่ 199 บาท บวกกับน้ำ refill อีก 39 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครมองหาร้านปิ้งย่างนะคะ ราคาถูกคุณภาพดี รสชาติอร่อยแถมบรรยากาศดีๆ นั่งชมแม่น้ำเจ้าพระยา มาได้เลยนะคะที่นี่ค่ะ ย่างเนยสาขาสะพานพุทธค่ะ เจนแนะนำนะคะให้ทุกคนไปถึงเวลาประมาณ4โมงครึ่งถึง5โมงนะคะ ถือว่าเป็นเวลากำลังดี ไม่ต้องรอเข้าคิวมาทานในร้านนานนั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เจนกันด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะ บ๊ายบาย